กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกับผมกับ Ragnarok Origin นะครับวันนี้นะครับจะพามาดูนะครับวิธีการร่ายให้เร็วร่ายให้ไวทำยังไงให้ร่ายให้รัวและการ build item การ build ของการ build stat เราต้องทำยังไงนะครับคือมีบางคนถามเข้ามาครับพี่ผมแบบอยากร่าย Light Lord นะครับคือเพื่อนผมบอกว่ามันทำได้พี่ร่าย Light Lord เนี่ยมันทำยังไงครับพี่แบบ ผมพยายามแล้วอะพยายามหาข้อมูลแล้วมันก็ทำไม่ได้ครับพี่มีแบบคำแนะนำไหมฮะตอบแบบนี้เลยนะครับใครบอกว่าเกมนี้คุณร่าย Light Lord ได้โดยเฉพาะ Wizard หรือพระนะไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับไม่มีทางเลยฮะนะครับคำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปบิวทุกอย่างนะเราต้องทำความเข้าใจ concept ของมันก่อนกดที่ skill นะครับ ที่ skill นะครับเวลาคุณใช้ skill อะไรก็แล้วแต่พี่ยกตัวอย่างตัว Meteor ให้ดูนะ เนี่ย cast time นะครับ casting time คือเวลาร่ายครับบางคนบอกถ้าคุณอัพลดเวลาร่ายไปเยอะๆหรืออัพ DEX เยอะๆตรงเนี้ยร่ายเป็นศูนย์เมื่อไหร่นั่นคือคุณแบบร่าย Light Lord ครับคำตอบคือเป็นไปไม่ได้นะครับคำถามคือทำไมสังเกตดีๆนะครับตรงเนี้ยจะมีตัวเลขอยู่2ตัวนะครับมีสีเขียวกับสีส้มนะครับสีเขียวเราจะเรียกว่า fix นะฮะมันเป็น fix cast time นะครับหมายความว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับคุณจะไม่สามารถลดค่าตัวนี้ลงมาได้ครับมันจะมีการ์ดแค่ใบเดียวตอนนี้ที่เปิดออกมาที่มันจะลดตรงนี้ได้เป็นเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้เยอะเลยครับถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 8% อ่ะให้กลมๆเลย 10% ลดได้อย่างมากก็คือ 0.1 อ่ะลดได้ 0.1 วิอะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่คุณจะทำให้ตัวนี้หายไปนะครับแต่สิ่งที่คุณทำให้มันหายได้ครับนั่นคือด้านขวาครับตัวเลขที่เป็นสีส้มนะครับบางคนจะบอกสีเหลืองสีอะไรก็แล้วแต่นะครับไอตัวสีส้มตัวนี้ครับหรือสีเหลืองตัวนี้นะครับคุณทำให้มันหายไปได้ครับตัวนี้เราเรียกว่า variable cast time นะครับไอตัว variable cast time ตัวนี้ครับคุณลดได้จากไอเทมคุณลดได้จากอาหารนะครับคุณลดได้จากค่า DEX ครับฉะนั้นตรงนี้คุณทำให้หายไปได้นะครับนี่คือหลักแรกเลยคุณไม่สามารถทำให้ cast time หายไปทั้งหมดแล้วร่าย Light Lord ได้ไม่ได้นะครับ อันถัดมา cooldown นะครับตรงนี้ความเข้าใจก่อน cooldown อันนี้คืออะไรนะครับ cooldown ตรงนี้จะเป็น cooldown ของ skill ของตัวนี้เองนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่ใช้ skill Meteor นะครับ Meteor เป็น skill ที่ไม่มี cooldown นะครับเดี๋ยวทำให้ดูกดตรงนี้ก็ได้อะกดนี่ปึ๊บนี่กด Meteor นะไล่ไป นะครับลองแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพี่กดนะครับตึ๊บบอกเอาพี่ไหนมึงบอกไม่มี cooldown แล้วไอ้ที่แม่งหมุนๆนี่แม่งคืออะไรครับพี่นะฮะ มาดูตรงนี้ต่อนี่ครับมาดูตรงนี้ต่อนะครับคุณกดเข้าไปคุณกดตรงนี้นะ cooldown เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับมันจะเขียน global delay อะไรก็แล้วแต่นะครับ global delay ตัวนี้นะครับจะเป็น cooldown skill แบบทั้งหมดหมายความว่า ถ้าเราใช้ skill Meteor นะครับ skill ของทั้งหน้าจอทั้งหมดเลยที่เราใช้จะถูก freeze 4 วิ แล้วเราจะไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยตอนนั้น 4 วินะครับ เห็นป่ะ ยกตัวอย่างนะ เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้ skill ทุกอย่างมันรีหมดถูกป่ะ มันรีหมด ถ้าพี่ใช้ Meteor ลงไปนะ เดี๋ยวสังเกตนะครับ ทุกตัวจะมีแถบดำๆโผล่ขึ้นมาเห็นไหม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 เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นป่ะ คือมันไม่สามารถใช้ skill ได้ภายใน 4 วิครับ อันนี้เราเรียกว่า global ครับ อันนี้คือตัว global cooldown นะครับ หรือถ้าในเกมนะฮะ มันจะไปเรียกว่าเป็นแบบ global delay อะไรก็แล้วแต่นะครับทำความเข้าใจ 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ 2 ตัวนี้ก่อนนะ คราวนี้ให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูอันไหนที่มันมี skill ของมันนะครับ เห็น energy code ไหม เห็นปะ energy code จะมี cooldown 15 วิครับ หมายความว่าพอคุณกดไปปุ๊บ energy code จะมี cooldown ของมันเองเลยครับ อยู่ที่ 15 วิ 15 วินี้คุณกดไม่ได้ แต่ภายใน 1 วิหลังจากที่คุณกด energy code แล้ว คุณถึงจะสามารถใช้ skill อื่นได้นะครับ ให้ดูครับ นี่ energy code นะ เดี๋ยวดูนะ พี่กดปุ๊บ ไอ้พวกเนี้ยมันจะวิ่งบล็อกไว้แค่ 1 วิ แต่ energy code นะครับ มันจะโดนตามไว้ 15 วิครับ กดให้ดูปุ๊บ เห็นปะคือหมายความว่าพอคุณกดไปปุ๊บตัวอื่นมัน cooldown ทันทีครับ คุณสามารถใช้ skill อื่นตามได้ครับ เพราะว่า global อ่ะมันล็อกไว้แค่นั้นนะครับ นี่คือหลักการเลยครับทำความเข้าใจของ 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่คือหลักเลยนะ หลักๆเลยนะ อันนี้คือ fix ครับ คุณลดไม่ได้ครับ อันนี้คือ variable ครับ คุณลดได้ครับ ด้วยการ์ดด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ cooldown ของ skill มันเองนะครับ มันจะมีเขียนเลยว่าเป็นแบบ general เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ กับอีกอันนึงเป็น global นะครับ คราวนี้มาดูต่อครับ บางคนบอกพี่ งั้นผมใส่อาวุธยังไงดีนะฮะ ที่แบบ wizard ยกตัวอย่างเลยนะ wizard แม่งฮิตมากเลยครับ เขาจะบอกว่า นี่มึงต้องใส่อันนี้เลย ใส่อันนี้คือแจ่มว้าว โคตรดีนะครับ ดูนะ skill cooldown ลด 8% refine บวก6 skill down ลดให้อีก 5%ทุกการ refine บวก1 skill cooldown ลบอีก 0.5%นะครับ นี่บวก 9 ถูกปะก็คือ 4.5 ครับ 4.5 บวก 5 เป็น 9.5 9.5 บวก 8 ครับ อยู่ที่ประมาณ 17.5%ครับ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ย skill cooldown อย่างที่พี่บอกครับ มันคือ cooldown ของ skill มันเองถูกไหม เพราะฉะนั้นมาดูนี่นะ ดูตรงนี้นะครับ Meteor นะครับ skill cooldown natural แสดงว่ามันไม่มี skill cooldown ถูกปะมันไม่มี skill cooldown ครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่ใส่เข้าไป มันก็ไม่มีผล ถอดออกก็ไม่มีผลครับ ไม่ได้ส่งผลถึง cast time หรือ global delay ครับ เพราะว่ามันเป็น cooldown ของ skill มันเองนะครับ ดูนะอย่างนี้นะ ดูให้เลขนะ 1.2 1.79 นะ แล้วก็ 4 นะ 1.2 1.79 แล้วก็ 4 นะครับ เดี๋ยวพี่ถอดให้ดูนะครับ ตื้อถอดครับ ถอดออกนะฮะ เรามาดู skill กันครับ กด skill เข้าไปนะครับ 1.2 1.79 ไม่มี แล้วก็ 4 เห็นปะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ช่วยครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ไออาวุธเนี้ยที่แบบใส่แล้วบอกว่า skill cooldown ไม่ได้ทำให้เร็วขึ้น มันเป็น cooldown ของ skill เอง ไม่ได้ยุ่งกับ global ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากร่าย skill เร็วๆนะครับอาวุธสิ่งที่คุณต้องถามหาและสิ่งที่คุณต้อง craft เลยนะคุณกดไกเข้าไปนะครับกดนี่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 นี่มันต้องเขียนแบบนี้ครับต้องเขียนแบบนี้ variable cast time ลบ 5% fixed cast time ลบ 5% ทุกการตีบวก variable cast time ลบอีก 1% อย่างอันเนี้ยถ้าพี่ใส่นะพี่จะลบ variable cast time ได้เกือบประมาณ 20% นะครับเพราะฉะนั้นมันจะร่ายเร็วขึ้นนะครับร่ายเร็วขึ้นอย่างเยอะนะครับคราวนี้สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ variable cast time แบบนี้นะครับจะไม่เหมือน Ragnarok ของ ROX นะครับที่แบบ 1% ลดได้กี่วิ 2% ได้กี่วิไม่ใช่นะครับมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ skill นั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะยกตัวอย่างเช่นครับอย่างอันเนี้ย skill เนี่ยอ่ะ Meteor เนี่ยของเดิมมันร่ายอยู่ 179 นะครับถ้าของเดิมมัน 3 ลด 10% ครับก็จะลดอยู่ไปที่ประมาณ 0.3 แต่สมมุติว่าถ้ามาใช้พวกแบบไฟที่แบบเป็นไฟโบพวกเนี้ยนะครับไฟโบพวกเนี้ยที่มันแบบร่ายของเดิมอยู่ที่ประมาณ 1.5 ลด 10% ก็ได้แค่ประมาณ 0.15 ครับเพราะฉะนั้นมันจะลดต่างกันครับลดเป็นเปอร์เซ็นต์ของตัวเริ่มต้นครับตัวเลขลดไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องโฟกัสไม่ใช่จำนวนตัวเลขตรงนี้เลยครับสิ่งที่คุณต้องโฟกัสในการบิวขึ้นมาครับกดเข้าไปกดรายละเอียดนะฮะคุณทำ variable cast time ตรงนี้ลบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ได้เยอะที่สุดครับทำให้ได้เยอะที่สุดเลยครับมันจะลดทุกตัวลดเป็นพอชั่นที่เท่ากันนะครับลดจนศูนย์ได้ครับเหลือแค่ตัวที่เป็น fixed cast time แค่นั้นนะครับนี่คือความเข้าใจแรกที่ต้องทำความเข้าใจเลยครับ คราวนี้คำถามถัดมาเลยพี่นะครับแล้วทำไม wizard เขาบอกต้องใส่กับ skill เนี้ยทำไมต้องใส่คาถาเนี้ยในเมื่อเขาบอกว่ามันดีที่สุดแล้วพี่ในเมื่อแม่งไม่ได้ลดหาเหวอะไรเลยทำไมต้องใส่ครับพี่ ที่เขาบอกให้ใส่คาถานี้กันนะจากใจนะครับคาถาเนี้ยเป็นคาถา overall ที่มี magic damage แรงที่สุด คำถามคือทำไมนะครับดูนะ magic attack ของมันเนี่ยอยู่ที่102ถูกปะ ทุกการ refine บวก1นะครับมันบวก magic attack ให้อีก20อย่างอันเนี้ยพี่บวก9บวกไป180บวกนี้อีกเป็น280ครับเรามาดูไอเทมชิ้นอื่นครับมาดูไอเทมชิ้นอื่นนะเรากดไกด์เข้าไปนะครับคาถา2มือที่ว่าแรงนะครับเนี่ยยังอยู่แค่อยู่175เองถูกปะเพราะฉะนั้นอย่างเนี้ยมันเป็นคาถาที่แบบเป็นคาถาของสายไฟอย่างนี้ก็เป็นคาถาของสายลมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นครับเขาก็เลยจะมาใช้ตัวนี้กันนะครับเพราะมันเป็น overall ที่ดีที่สุดมันแรงก็จริงถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้บวก skill wind damage หรือว่า skill damage ที่เกี่ยวข้องอะไรกับสายฟ้าหรือเป็นของไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นคาถา overall ที่ดีที่สุดแล้วคุณไม่ต้องเปลี่ยนแล้วคุณถือโล่ได้ซึ่งในอนาคตมันจะมีโล่ที่แบบบวก INT ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาเลยแนะนำว่าให้ใช้อันนี้กันแต่นะครับแต่แนะนำแบบนี้นะครับถ้าใครงบไม่ถึงนะครับแนะนำใช้ Wing Staff ไปนะครับใช้ Wing Staff ไปคุณต้องร่ายให้เร็วที่สุดนะครับเพราะมันมีผลกับการฟาร์มมอนเดี๋ยวเราไปว่ากันตอนที่แบบให้ดูครับว่าเวลามันเขายังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าทำไงก็ได้คุณต้องร่ายให้เร็วที่สุดคุณอย่าเพิ่งสนใจว่าคุณต้องตีแรงที่สุดร่ายให้เร็วที่สุดคำถามคือทำไมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ คราวนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าการ์ดที่ใส่แล้วฮิตฮิตเลยใส่มีอะไรบ้างนะครับ การ์ดปกติที่ใส่แล้วนะครับอย่างหัวเนี่ยนะครับเขาจะใส่เป็นพวกแบบ Elder Willow อะไรพวกนี้นะครับแต่ต้องเอา awake ถึงขั้น 3 นะครับซึ่งตามตรงนะที่พี่ทำตัวนี้นะครับมันใช้อยู่ที่ประมาณ 500,000 เหรียญ C นะครับฉะนั้นถ้าคุณต้องใช้ 500,000 เนี่ยตีกลมๆนะครับถ้าคุณเติมกับเจ๊น้ำเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 1 แพ็คนะครับก็คือประมาณ 2,500 บาทแพ็คใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,500 แต่ถ้าคุณเติมในเกมก็จะตกที่ประมาณ 3,500 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้แบบบังคับว่าต้องซื้อหรืออะไรนะคุณลองตัดใจดูเองครับว่าคุณจะไหวหรือไม่ไหวอะไรยังไงนะครับถ้าเติมร้านนอกอย่างของพี่เจ๊น้ำก็อยู่ที่ 2,500 ถ้าในนี้ก็ 3,500 ต่อใบนะครับแลกมาด้วย 5% คุ้มไม่คุ้มอันเนี้ยลองตัดสินใจกันดูนะครับคราวนี้นี่คือหัวที่ฮิตฮิตนะฮะคราวนี้มีการ์ดอะไรอีกที่ฮิตฮิตนะครับกด trade เข้าไปนะครับการ์ดที่ฮิตฮิตเลยชอบใช้กันนะครับคือตัวนี้นะครับฟิโดล่านะครับฟิโดล่าเนี่ยมันจะมีลด variable cast time ตรงนี้ให้อยู่ 3% นะครับถ้าคุณทำ awake ได้นะครับก็จะอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับคำถามคือตัวนี้จะแพงกว่าไอการ์ดเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ 2 เท่าก็น่าจะตกอยู่ซะประมาณ 2 แพ็คนะครับคุ้มไม่คุ้มตัดสินใจกันเอาเองนะฮะว่าคุณจะทำหรือไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นลองเป็นแบบนี้นะครับ บางคนไม่เชื่อเดี๋ยวถอดให้ดูว่ามันมีผลจริงๆนะฮะอันนี้นะอันนี้นะแล้วมาดู skill นี้นะสมมุติปึ๊บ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  Meteor 1.2 1.79 ใช่ไหมถอดให้ดูครับ 1.2 1.79 รีมูฟไปนะฮะรีมูฟไปรีมูฟไปนะครับมากดดูตึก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 นะครับ นี่ 1.2 1.79 เห็นปะมันลดลงมาแบบประมาณ 0.1 กว่าๆครับแต่อย่างขณะเนี่ยที่แบบมาเป็นไฟโบเงี้ยมันลดลงมาแค่ประมาณ 0.7 นะฮะ 0.07 เองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมันลดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับนะครับมันไม่ได้ลดเป็นตัวเลขตายตัวเหมือนเกมดีที่เรารักที่เราคุ้นเคยกันนะฮะไม่ใช่แบบนั้นครับ คราวนี้มาดูเฟืองนะครับเฟืองที่คุณจะต้องใส่นะครับเฟืองอย่าไปหาอะไรที่มันไม่เกี่ยวนะยกตัวอย่างเช่นวิสาเนี่ยทุกวันนี้พี่ยังตอบตัวเองไม่ได้เลยว่าเพื่ออะไรวะนะครับอย่างเนี้ย Meteor เนี่ยลด Common Cooldown ของ Meteor Storm ลง 0.2 วิครับ Common Cooldown มันคืออะไรนะครับก็คือไอตัว Cool Down ของ Meteor อะที่ไม่ใช่แบบเป็น Overall ด้วยนะอย่างเงี้ยมันลด 0.2 ครับพอเรามากดดูอย่างเงี้ยอ่ะดูนะ Meteor เนี่ย มันไม่มี Cool Down ไงมันไม่มี Cool Down ไงแล้วใส่เฟืองลดเพื่ออะไรวะนี่4อันนี้คือ 1.79 อ่ะเดี๋ยวพี่ลองถอดเฟืองให้ดูนะ ลองถอดเลยลองถอดเลยเนี่ยถอด ออกถอดออกนะครับถอดออกครับมาดู skill ครับ กดเข้าไปเนี่ยเหมือนเดิมคือทุกวันนี้ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เลยครับว่ากูจะใส่เฟือง Meteor ทำไมในเมื่อมันไม่ได้ลดอะไรเลยครับจริงจังไม่ได้ลดอะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ลองดูนะครับทำความเข้าใจ 3 ตัวเลขนั้นดีๆนะครับ แล้วคุณเลือกใส่เข้าไป คุณต้องการลดอะไรนะครับ 1. คุณอยากลดเวลาร่าย ถ้าอยากลดเวลาร่ายดูที่ cast time นะครับ cooldown ของ skill นั้นนะครับ มันจะเป็นแบบเขียน skill cooldown หรือไม่ก็จะเป็นแบบ natural cooldown อะไรก็แล้วแต่มันเขียนไม่เหมือนกันนะครับ อีกอันนึงคือ global นะครับ global คือ freeze ทั้งหมดนะครับ พยายามลด 3 ตัวนี้แยกกันนะครับ ร่ายเร็วนะครับ ห้ามใช้อีกกี่วินะครับ กับอันนี้ห้ามใช้ทุก skill นะครับ อย่างเช่น บางอันที่เป็น 1 วิคืออันนั้นอะ freeze 1แต่ถ้าอย่างเนี้ยคุณใช้ 4 skill อื่นก็จะโดน freeze 4เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยลองตัดสินใจดูครับทำความเข้าใจแล้วไปหาการ์ดหาวิธีการปรับแก้ของคุณเองว่าคุณจะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ช่วงต้นเกมแนะนำเลยครับทำไงก็ได้ให้คุณร่ายเร็วที่สุดครับ เพราะมันมีผลกับการฟาร์ม เดี๋ยวเราไปดูว่าเพราะอะไรครับไปฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เราถึง map เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เหตุผลว่าทำไมพี่ถึงบอกให้ร่ายเร็วๆนะฮะ อ่ะ กดไป scale worker ไปก่อนนะครับ สเกลไปก่อน สเกลไปก่อน เปิดนี้ด้วย อ่ะ ดูนะครับ ตอนนี้ถ้าสังเกตนะ เวลาเราฟาร์มเนี่ย มันจะร่ายแล้วก็ตีถูกปะใช่ปะนี่คือหลักการ basic เลยครับ ร่ายแล้วก็ตีนะครับ เวลาที่เขาจะนับจำนวนเวลาที่คุณจะลดตรงเนี้ยนะครับ ว่าไอตัว 150 นาทีเนี่ยไอ healthy อะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ยมันนับยังไงนะครับ บอกแบบนี้ครับ เมื่อไหร่ที่คุณยืนแล้วคุณกด auto หรือเพื่อนในทีมคุณกด auto นะครับ มันจะนับเวลาทุกวินาทีที่คุณยืนครับ มันไม่ได้นับเป็นจำนวนฮิตหรือว่าทุกครั้งที่คุณตีมอนตายนะ ไม่ใช่แบบเนี้ยอะ Fire Bolt ลงปุ๊บนับ จากนั้นเสร็จปุ๊บหยุด ไม่ใช่นะครับ ทุกครั้งที่คุณยืนร่าย skill แบบเนี้ยเนี่ยหายไปแล้วครับ 1 วิครับ Fire Bolt ลงไปเนี่ยโดนไปอีกครับ นับไปนับเขาไปนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณใช้ skill Fireball เนี่ย Fire Bolt เนี่ยนะฮะลงไปนะ เท่ากับว่า 1 ตัวเนี่ย คุณจะเสียเขาวิตรงเนี้ยไปแล้วแบบ pure ๆเลยนะ อยู่ที่ประมาณ 2.5 ครับ คุณหายไปแล้ว 2.5 นะครับ มันถึงจะกลับมาใช้ได้อีก ถ้าคุณไม่จบภายในชุดเดียวนะครับ วน loop มาก็กลายเป็นอย่างนี้อ่ะพี่ต้องใช้ 2 ชุด ตัวหนึ่งพี่ใช้เวลาฆ่าอยู่ที่ประมาณ 5 วินะครับ เพราะฉะนั้น 1 ตัวหายไป 5 วิครับ นี่คือสิ่งที่พี่เลยบอกว่า คุณทำยังไงก็ได้ให้คุณร่ายให้เร็วที่สุดคำถามคือทำไม ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเลยนะ ถ้าพี่ร่าย Meteor นะเนี่ยครับ เวทยังไม่ลงเลยครับ ไปแล้ว 3 วินะฮะ3 วิไม่พอครับ รอ freeze ต่อครับ 4 วิมอนตายเปล่ามอนไม่ตายนะฮะ ไปแล้ว 7 วินะครับ รอ Meteor ชุดที่2นะครับ รอ Meteor ชุดที่2เนี่ยอะ Meteor ต่ออะหยุดก่อนลูกลูกหยุดก่อนลูกหยุดก่อนลูกเนี่ยอะดูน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 ะเนี่ยครับไปครับปึ้งครับ ชุดแรกตายไหมครับ ชุดแรกตายไหมครับอ่ะชุดแรกตาย 4 วิจบครับ เนี่ยรอต่อไล่ต่อครับไล่ต่อครับ รอ Meteor ลงต่ออีกนะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับเท่าที่สังเกตนะเห็นปะร่ายไปแล้ว 3 วิ โดนอีก 4 วิ global cooldown นะครับ มอนตายพอดีภายใน global delay ครับ เท่ากับคุณเสียเวลาไปแล้ว 7 วิกับการฆ่ามอน 1 ตัวคำถามเลยครับ คุ้มหรือไม่นะฮะ เพราะฉะนั้นทำไงก็ได้ครับ ร่ายให้เร็วที่สุดครับ แล้วคุณต้องมาคำนวณเองว่า ตอนที่คุณร่ายลงไปแล้วนะครับ มาเทียบกับตัว global delay หรือว่า cooldown ของ skill นั้นๆนะครับ วิธีดูเลยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ มันจบภายใน 4 ถูกป่ะ คุณปิดมอนได้หลังจากที่ skill ร่ายเสร็จแล้วปล่อยลงไปภายในนี้หรือเปล่า ถ้าปล่อยภายในนี้คุณบวกกันได้เลยครับ นั่นคือเวลาที่คุณใช้ในการฆ่ามอน 1 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะฟาร์ม คิดถึงจุดนี้ดีๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำนะ แนะนำเลยนะครับ ช่วงนี้ทำไงก็ได้ครับ ให้คุณร่ายให้เร็วที่สุดครับ มันจะลดเวลาที่มันจะดูดไอ้ตัวเนี้ยของคุณไปคำถามคือทำไมนะครับ ช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่มันมีการคูณการ์ด มีการคูณ rate คูณนู่นคูณนี่อะไรก็แล้วแต่ครับ นาทีตอนนี้ที่คุณจะใช้อะแนะนำว่าใช้ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นร่ายให้เร็วที่สุดนะครับทำไงก็ได้ครับ อย่าเพิ่งแบบไปตามไอ้พวกแบบไอเทม end game มาอย่างเงี้ยพี่เข้าใจว่ามันเป็นไอเทม end game ครับ แต่มันไม่ได้ทำให้ร่ายเร็วขึ้นเลยครับ damage แรงก็จริง แต่ถ้าอยากได้แรงๆนะ ไปใช้ไอ้คาถาที่เป็นแบบคาถาเวทไฟ pure ๆไปเลยจะดีสักกว่านะครับ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจดีๆ แล้วลองปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากไลค์กด subscribe ไปได้ด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ